ได้นอนนั่เป็นเครื่องไทยกี่วันเป็นเป็นกเลยครับช่วงนี้เวลานอนก็ได้นอนมันเพรื่อนอย่างเดียวแบบอย่างล่าสุดเนี่ยไปเกาหลีไปงานที่เกาหลีเสร็จเนี่ยเราก็บินกลับมาถึงประมาณแบบสี่ทุ่มแล้วอีกช้านึงแบบสี่ห้าเราก็ต้องออกไปที่ประเทศเรียนต่อหรือว่าใช้ชีวิตมันเพรื่องใช่ครับใกล้ใกลยได้อยู่ไทยครับอันนี้คือไปทำงานไปทำงานหมดเลยครับเดือนนี้ก็จะบินเยอะมากๆจริงเดือนนี้ไปประมาณห้าห้าถึงหกวันได้จริงจริงมันปรับตัวยังไงบ้างกับการที่ต้องติดี่ยนตัวบินจากประเทศนี้แต่ที่มน ือปรับตัวยังไงครับจริงๆผมก็ยังปรับไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราบินไปด้วยความที่เหมือนเราได้นอนบนเครื่องเยอะแต่ว่าเราลงไปเรายังมีความเหนื่อยอยู่ดีนะครับเราก็พยายามพยายามนอนเยอะๆเ่อม,มีช่วงเวลาที่เราไ,ได้พักเราพยายามพักให้มากที่สุด แต่งานเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างที่ต้องสติป่าทงานอย่งไรบ้างเพื่อที่จะมุกทำงานได้เลยอ๋อถ้าเป็นด้านถ้าเราเป็นด้านการทํางานเนี่ยคือเราเราพร้อมเต็มเตพร้อมแล้วเรารู้ดีเทลของการทํางานนะอีเวนต์นั้นๆหรือว่านะงานนั้นๆที่เราต้องไปทำนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของร่างกายเนี่ยบางทีมันเรื่องของทคำโซนที่มันเวลามันเปลี่ยนเนาะเน่สมมติเราแบบเฮ้ยนอนมาแล้วไปถึงเอมือติดแล้วนอนอีกแล้วหรออะไรเนยครับผมก็พยายามมันเป็นอย่างไรแบบป่วยหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมแบบว่าแบบไม่ไหวยังเลยครับยังงดีกว่า เวลาตัดเช็ดแหลมมีบ้างครับแน่นอนนะครับมันเป็นอาการยังไงบ้างเวลาแบบก็มีบ้างก็ไปปารีสไปอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่ามันเป็นเรื่องของทาโซนมากกว่าที่มันไม่ตรงกันอะไรเงี้ยครับคือบางทีอย่างที่เราเคยไปอย่างนิวยอร์กนะครับผมคือเราไปถึงที่นิวยอร์กปุ๊บเราลงเครื่องปุ๊บเนี่ยเราทำงานเลยทงานที่จริงๆคือมันคือแบบทีหนึ่งทีสองของที่ไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องลงไปแล้วเราก็แต่งหน้าทำงานเลยนะครับมันก็อาจจะแบบเหนื่อยแล้วเราก็พยายามฝึกเพื่อที่จะได้ปรับให้ตรงกับทางโซน นี่จริงมันปรับได้ไหมปรับได้ไหมแต่ผมว่ามันต้องใช้เวลาของผมบางทีเดินไปแต่ละประเทศแล้วมันแบบว่าช่วงเวลายอย่างอยู่แบบ2คืนอย่างเงี้ยตอนนั้นไปดิวยอห์อยู่แค่2คืนอะไรอย่างเงี้ยก็คือปรับไปปุ๊บแล้วก็ต้องปรับกลับแล้วคือตัวรู้สึกว่ามันเหนื่อยเจอแบบไหนครับว่าเผมยังไหวครับยังไหวัได้เลยครับจริงจมีคิดไหมว่าอยากไปถึงอยากจะอยู่ยาวสักห้าวันหน่อยไม่ใช่สองวันแล้ววันที่สามบินกลับอย่างเที่ยวไย่างเงี้ย คือคือมันแล้วแต่โอกาสแล้วก็งานตารางงานของเรามากกว่าเราคือถ้าเกิดว่าตารางงานเนี่ยมีงานทั้งหมด3วันอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่นานครับผมแล้วก็บินไปอีกประเทศนึงแต่ว่าถ้าเกิดงานแค่วันเดียวเราก็จะพยายามไม่ได้เสียเวลากับประเทศนั้นมากเพราะเราต้องไปทำอย่างอื่นก็ชอบชอบบินชอบบินเป็นช่วงไหมก็ก็เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็สนุกดีเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเรื่อยๆที่เราไปเจอต่างประเทศ เป็นไงบ้างหลายคนนะว่า้เจอคนดังครั้งแกเป็นคนดังเจอคนดังครับก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆคือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเซเลบริตี้ของต่างประเทศเนาะเราได้แต่ติดตามเขาอย่างผ่านมีเดียผ่านสื่ออย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยพอมีโอกาสได้ไปเจอตัวเป็นๆคนจริงเราต้องตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็รู้สึกว่า เริ่มปรับตัวได้แล้วเริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าจะเข้าหายังไงชวนคุยยังไงเรบ่อยๆยังไปเจอคนไหนที่แบบรู้สึกว่าประทับใจมีสุดพีซี่มาที่ตัวหรือแบบที่แบบว่าประทับใจที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นประทับใจทั้งทุกคนเลยนะเพราะว่าเราเห็นติดตามทุกคนอยู่แล้วอะไรครับแต่ว่าที่ประทับใจมากๆเลยนะจะเป็นสรงค่างเขาเขาไนซ์มากๆเลยครับแล้วก็เขาก็มาคุยกับผมเลยแบบเดินเข้ามาหากานเดินเข้ามาทักทายกันก่อนประทับใจประทับใจคุณเยอะมากเราต้องขอบคุณเยอ เวลาที่ถ่ายรูปด้วยกันอะส่วนตัวจะแบบไกลเที่ยงครับแต่ก็เป็นหนึ่งส่วนที่แบบว่ามันนักใจครับใช่ค่าความเป็นกันเองครัใช่ความเป็นกันเองครับที่รู้สึกความากก็คือยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงครับเพราะว่าดื่มไารีลเต้สมูทต์ตลอดตอนไหนคนมองว่าบินป่วยบินที่จะป่วยชุดใหญ่แล้วกพูดเหรอใช่ครับมีเเหมือนเราใช้น้์หนัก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 แล้วเราไปแอนตี้ใช้แต้มบุญหมดแล้วเหรอแตแต่ว่าแต่ว่าหวังว่าก็ ต่อไปก็ดีขึ้นครับเราก็พยายามพักผ่อนให้เตีมความกี่เพราะบางทีเราแบบอย่างปีก่อนๆเราหักผมเราทำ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 เลยไม่ได้พักเลยแล้วมันก็จะจนมันร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันก็ทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราอย่างน้อยวันนี้จะบินไปไหนกันต่อวันนี้หลังจากนี้จะมีไปอินเดียอุ้ยบอกได้ย่งนัยังไม่ประกาศพูดไปแล้วไปก็เป็นแฟชั่นแฟชั่นโชว์ที่บินนะครับเป็นแฟชั่นโชว์ของผู้หญิงอย่างปีก่อนหน้าเนี่ยเราก็มีโอกาสไปแฟชั่นโชว์ของผู้ชายนะเราก็เลยมีโอกาสไปมากขึน กอทำงานต่างประเทศมันได้เก็บประสบการณ์หรือมได้กลับมาใช้ในชีวิตประจำวันบ้างก็จริงๆได้เยอะมากเลยนะครับเราได้เห็นวิธีการทํางานของเขาที่หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับผมแม้กระทั่งจริงๆคือของที่มีผมมีโอกาสได้ไปถ่ายนะครับของของฟิลิปปินส์ที่ถ่ายของผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทํางานเป็นรูปแบบที่เราสามารถนำปรับนำมาปรับใช้ในการทางานของเราได้เยอะเลย อ่าแล้วก็หลายคนลหลายคนคือฮารี่เอาความแพงอะไรนี่ครับในผมว่าดีใจมากที่สุดผมก็ทายถูกแล้วนะครับผมก็เป็นเป็น,ปนการคาดเดาคือเรามีการคิดไว้ละหนึ่งสองสามสี่ก็น่าจะต้องเ,<ล>เป็นใครสักคนนั่นแหละเพราะว่าแบบเราก็ไม่ค่อยได้ทําร่วมงานกับใครเยอะมากขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ครับก็เลยแทนไปแล้วว่าต้องเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่แน่นอนอะไรอย่างนี้แบบว่าพอเราอยู่ในกําแพงแล้วเราได้ยินเสียงร้องปุ๊บเราโอ้ใช่เลยเพราะเรา ในแน่นอนเพราะว่าเราแบบได้ยินเราเพิ่งอ่านเพลงเขาไปเราเพิ่งมีซิงเกิลเขาไปด้วยแล้วเขาเราจะมีแบบว่าอยากแบบกอกด้วยกันแบบจริงจังเลยไหมแบบซิงเกิลด้วยกันไป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสก็น่าสนใจมากๆเลยครับน้องคนไหนขนาดแบบน่ารักกับแบบน่ารักไหมผมว่าน่ารักมากเลยครับคือพี่เน่ก็จริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยถ่ายขั้นกูแล้วนะครับโดยมาร์คซีซีแล้วเพราะว่าพี่เน่ก็อยู่ในซีรีส์ขั้นกูเหมือนกันครับก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้กรอบจริงจริงเห็นความจิงไหมวแฟนๆมันจริงจรลงมากเลย เพราะไอ้การล้อค hmm. ้างนี hmm. ่มันจะเป็นการชิ่นได้ก็ก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์ในอนาคตที่น่าสนใจน่าติดตามอะไรอย่างนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะร่วมทำด้วย สามเียวกันราบที่ไปมิดเราจะมาที่ไปกลายังไม่ครบครับก็คือว่าเดี๋ยวเรามีไปไต้หวันด้วยกันต่อมือก็เดี๋ยวทุกคนก็รอติดตามแล้วก็ม yes. ีประเทศอีกประเทศอย่างแคนเร์ด์ทุกคนจะได้คือเราเป็นแายกนเป็นแบบใช่ไหมแบบนี้คือเป็นยังไงบ้างหลายคนเรียกงรอว่าอยากเหไปไหนที่มีไทยบ้างครับผมก็ G G T ก็แล้วแต่โอกาสกันว่าโอกาสจะมีให okay. ้เดททำงานร่วมกันสองคนอีกหรือเปล่านยครับแต่ว่าในส่วนตัวก็อยากร่วมงานที่เขาเป็นอยู่แล้วครับผมเริงจริงนะสปอนเซอา์เราเองสปอนเอร์สปอนเอร์ตที่ครับเนื่องจากเราตกใจว่าแม้เราจะไม่ได้ไปไทยแต่เรรู้สึกว่าอาจจะเจอกันไหมหรือว่ามีโอกาสที่จะเจอกันบ้างไหมหรืออะไรอย่างไงอ๋อคือในคือในด้านส่วนตัวเราเราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอยู่ตลอดนะครับผมไม่ว่าเราจะไป นัดกินข้าวเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเนี่ยเหมือนเดิมครับแล้วก็อยู่ในอยู่ในไอจีแล้วก็ทักซีเอ็มกันแบบว่ามีพายสตอรี่กันตลอดเลยครับก็เหมือนเดิมครับความสัมพันธ์เหมือนเดิมแน่นอนครับแสดงว่าไบวินก็ยังไฟเลยไม่ต่อเพราะอะไรเขาบอกว่าเป็นเรื่องล่าสุดมาหรือเปล่าไมแต่ตอนนี้ไฟเรืก็ได้อยู่ก็ผมก็สำหรับผมก็คือยังเป็นพี่น้องที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันครับแต่พิธีการก็ยังอยู่ตลอดแน่นอนครับแอบมีใจหายบ้างไหมครับใจหายหรือไม่ก็ ใจหายครับใจหายใจหายครับผมแล้วก็เราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอยู่แล้วครับผมก็ต่อให้เขาจะเลือกในการเดินทางในเส้นทางกันทำไมเขาเป็นรูปแบบไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงีง้ยความเป็นพี่น้องมิตรภาพของเราเป็นเหมือนเดิมเขาการลูกงานเขามีได้นไหมจะใส่ข่าวรึเปล่ารู้สุรางครับได้ครับได้ครับ,รบขอบคุณมากครับ่่ีสได้ได้ได